วิธีการรักษาจิตใจและร่างกายของคุณอย่างสมบูรณ์ เราสามารถรักษาบางสิ่งที่อยู่ภายในร่างกายของเรา ในความคิดของเรามานานหลายทศวรรษแล้ว เราจะสามารถปลดปล่อยสิ่งนั้นได้เร็วแค่ไหน จากอาการบาดเจ็บในอดีต นี่คือข้อตกลงกับอาการบาดเจ็บและเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะเมื่อคุณถูกคุกคามอันตรายบางอย่าง หรือสภาวะบางอย่างในโลกภายนอกของคุณ ผ่านประสาทสัมผัสของคุณ จะเปลี่ยนความรู้สึกของคุณในโลกภายใน และความฉลาดของการเปลี่ยนแปลงระหว่างสิ่งที่คุณรู้สึกตามปกติ ในบางสิ่ง สถานการณ์เตือน เมื่อคุณเปลี่ยนสถานะภายในของคุณ และเข้าสู่โหมดฉุกเฉินนั้น คุณจะโฟกัสไปที่สาเหตุ และสมองจะหยุดถ่ายภาพที่เรียกว่าหน่วยความจำระยะยาว และตอนนี้ภาพนั้นถูกบันทึกด้วยโฮโลแกรมในสมอง จากนั้นพวกเขาก็จำประสบการณ์ ประสบการณ์ของเราดีขึ้น เพราะเราสามารถจำได้ว่าพวกเขารู้สึกอย่างไร และความทรงจำนั้นเปลี่ยนชีววิทยาของบุคคล เพื่อให้พวกเขาคิดเกี่ยวกับระบบประสาทภายในจากประสบการณ์นั้น และรู้สึกทางเคมีภายใน ขอบเขตของอารมณ์เหล่านั้น และวิธีที่เราคิดและรู้สึกกลายเป็นสถานะของเรา ตอนนี้บุคคลทางชีววิทยาได้เปลี่ยน และหลายครั้งมันเป็นอารมณ์ที่รุนแรงที่เริ่มเลือกและสั่งยีนที่ก่อให้เกิดโรค เพราะถ้าสิ่งแวดล้อมส่งสัญญาณถึงยีน นั่นคือความจริงว่า อีพิเจเนติก และผลสุดท้ายของประสบการณ์ในสิ่งแวดล้อมคืออารมณ์ อารมณ์ที่คุณรู้สึก จากเหตุการณ์นั้น คือการเลือกยีนให้คุณเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง และยีนสร้างโปรตีน ดังนั้นบุคคลถ้าแข็งแกร่งพอที่จะเริ่มมีบาดแผลไม่ใช่แค่ในสมอง ตอนนี้มันอยู่ในร่างกายของพวกเขา เพราะทุกครั้งที่พวกเขาคิดถึงบาดแผลนั้น ทุกครั้งที่พวกเขาทบทวน ทุกครั้งที่พวกเขาสร้างภาพที่พวกเขาเอาแต่ยิงและโยงวงจรในสมองของพวกเขา และพวกเขายังคงรู้สึกถึงความรู้สึกทางอารมณ์ในร่างกายของพวกเขา และร่างกายของพวกเขามีวัตถุประสงค์ เพื่อให้มันเชื่อว่ากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในประสบการณ์เดิมๆ ห้าร้อยถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อวัน สิ่งที่คุณต้องมีก็คือสิ่งเร้า และตอบสนองต่อภาพและอารมณ์ ความคิดและความรู้สึก และคุณกำลังปรับสภาพร่างกายให้กลายเป็นอดีตที่ดี และคุณกำลังปรับสภาพร่างกายของสมองไปในอดีต และไม่สำคัญว่าเหตุการณ์จริงจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่ เพราะถ้าคุณมีภาพที่ได้ยินที่คุณพูด มันก็ยังเชื่อมต่อกับร่างกาย เช่นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือ คนกำลังบริโภคสื่อมากกว่า ห้าถึงหนึ่งร้อย สื่อต่อวัน ที่พูดถึงความบอบช้ำทางโลกในตอนนี้นั่นเอง ที่ทำให้ร่างกายของเราเสียหายมากขึ้น แล้วถามว่าเป็นไปได้ไหม ที่คนจะรักษาได้อย่างรวดเร็วภายในหนึ่งสัปดาห์ ใช่ เพราะถ้าพวกเขาสร้างเหตุการณ์ภายในที่แสดงถึงความกตัญญู หรือความสุข หรือเสรีภาพจากโซ่ตรวนแห่งอดีต เมื่อร่างกายถูกปลดปล่อย และคุณรู้สึกว่าอารมณ์ที่ยกระดับยิ่งแข็งแกร่ง อารมณ์ที่คุณรู้สึกจากการทะลุทะลวงนั้นมากขึ้น คุณจะใส่ใจกับภาพในจิตใจของคุณมากขึ้น และตอนนี้คุณเริ่มที่จะสร้างวงจรใหม่เอี่ยมในสมองและร่างกายของคุณ กำลังถูกปรับให้เข้ากับอนาคตใหม่ และยิ่งอารมณ์ที่คุณรู้สึกแข็งแกร่งขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งใส่ใจกับภาพมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งคุณปรับสภาพร่างกายเมื่อเวลาผ่านไป เพื่ออนาคตแทนที่จะเป็นอดีต ดังนั้นตอนนี้คุณเคาะประตูทางพันธุกรรม นั้นต่อไปด้วยอารมณ์ จากนั้นอารมณ์นั้นจะส่งสัญญาณถึงยีนใหม่ ที่ควบคุมยีนนั้นเพื่อผลิตโปรตีนที่ดีขึ้น จากนั้นบุคคลนั้นก็เริ่มหายเป็นปกติ และเรามีงานวิจัยเพื่อแสดงให้เห็นว่าผู้คนสามารถทำเช่นนั้นได้ภายใน สี่ วัน ยีนส่งสัญญาณเพื่อลดเซลล์มะเร็ง และเพียงส่งสัญญาณให้สเต็มเซลล์ไปกดที่เนื้อเยื่อที่ใช้งานซ่อมแซมฟื้นฟูและยับยั้งการอักเสบที่เราวิจัยมา เพื่อแสดงว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงเซลล์ที่คุณมีได้ เพียงแค่ทำสิ่งนี้อย่างถูกต้อง ดังนั้นในทันทีที่คุณทดลองฝึกภายใน สี่ วัน คุณสามารถเริ่มต้นที่จะย้อนกลับความเสียหายบางส่วนที่คุณได้ทำในร่างกายของคุณ ขึ้นอยู่กับว่าระดับของความเสียหายของคุณ โดยเพียงแค่แทนที่ภาพ การแสดงภาพ การรับรู้ถึงอารมณ์ที่แตกต่างกัน อารมณ์ของความสุข ความกตัญญู ความสงบ การยอมรับ ฉันคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นวิสัยทัศน์ของอนาคตของคุณ วิสัยทัศน์ของสิ่งที่คุณต้องการในเชิงบวก เมื่อเทียบกับวิสัยทัศน์ที่ผูกติดอยู่กับเหตุการณ์เชิงลบในอดีตซ้ำแล้วซ้ำอีก ทุกช่วงเวลาของวันร่างกายของคุณจะเริ่มรักษา ระบบภูมิคุ้มกันของคุณจะเริ่มหาย และคุณจะเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงยีนของคุณ การแสดงออกของยีน ยีนใช้ประโยชน์จากความแตกต่างระหว่างการแสดงออกของยีนกับยีน คุณรู้ดีว่าคุณมาพร้อมกับยีนจำนวนมาก และพวกมันเป็นเพียงคลังศักยภาพ พวกมันเป็นเพียงคลังเก็บใช้ข้อมูลของความเป็นไปได้ จากนั้นคุณต้องได้รับสัญญาณที่ถูกต้อง ล็อกกุญแจที่ถูกต้อง ที่เริ่มเลือกและสั่งยีนที่ทำให้สร้างโปรตีนที่แตกต่างกัน และคุณสามารถควบคุมยีนที่แตกต่างกันจำนวนมากได้ คุณสามารถควบคุมมันได้ ต่างกัน ดังนั้นเมื่อพวกเขาควบคุมมัน พวกมันก็เริ่มผลิตโปรตีนที่แข็งแรงและแข็งแรงจริงๆ นั่นคือเอนไซม์เนื้อเยื่อ โครงสร้างที่ทำหน้าที่นั่นคือฮอร์โมน อิมมูโนโกลบูลิน ภูมิคุ้มกัน เมื่อพวกมันควบคุมต่ำลง เพราะมีสัญญาณเตือนเมื่อไม่มีพลังงานเหลือเฟือสำหรับสร้างระยะยาวจากนั้นคุณทำอย่างนั้นต่อไป ร่างกายก็จะเริ่มผลิตโปรตีนลดลง เมื่อเป็นสัญญาณที่ต่างออกไป มันไม่ใช่เวลาสำหรับการเติบโตและดังนั้น ตอนนี้เพื่อตอบคำถามอื่นๆของคุณ มันก็สมเหตุสมผลแล้ว ถ้าคุณมีประสบการณ์บอบช้ำและสร้างความรู้สึกกลัว และความกลัวของคุณมันอาจเกิดขึ้นอีกครั้ง และคุณไม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหม แต่ทุกครั้งที่คุณคิดถึงอนาคตที่สถานการณ์เลวร้ายที่สุดเป็นไปได้ และคุณรู้สึกถึงอารมณ์ที่คุณกำลังปรับร่างกายให้เป็นจิตใต้สำนึกของความวิตกกังวล ดังนั้นตอนนี้ที่คุณต้องการ คือสัญญาณบางอย่าง สภาพแวดล้อมภายนอกของคุณที่บอกว่าไม่ปลอดภัย หากเกิดความเสียหายที่นั่น แสดงว่าคุณตกเป็นเหยื่อบางสิ่งที่ใหญ่กว่าคุณที่อาจส่งผลต่อคุณในตอนนี้ ความรู้สึกกลัวทำให้คุณคิดว่ามีความคิดเท่าๆกัน บุคคลนั้นไม่ต้องการให้สิ่งแวดล้อมรู้สึกกลัวอีกต่อไป เพียงแค่ต้องคิดเกี่ยวกับสภาพนั้นในตอนนี้ และตอนนี้พวกเขากำลังทำให้สมองและร่างกายเสียสมดุลอย่างแท้จริง ด้วยการคิดเพียงอย่างเดียว และร่างกายก็อยู่ในโหมดฉุกเฉินอย่างต่อเนื่อง และมันใช้พลังงานมาก ทรัพยากรจำนวนมากในการอยู่โหมดฉุกเฉินตลอดเวลา เดาว่าระบบใดจะถูกทำลายโดยระบบภูมิคุ้มกัน ระบบภูมิคุ้มกันของคุณ เพราะเหตุใดคุณจึงมีระบบป้องกันสองระบบ คุณต้องมีระบบที่ปกป้องคุณจากอันตรายในโลกภายนอกของคุณ นั่นคือคันเร่ง หรือระบบประสาทซิมพาเทติก ที่เป็นภัยคุกคามต่อระบบประสาท แบบต่อสู้หรือหนีออกจากที่นั่น ใช้พลังงานทั้งหมด เพราะคุณต้องมีเพื่อเอาตัวรอด และเมื่อรอดมาได้ คุณต้องดูแลร่างกายให้ดี ดังนั้นตอนนี้ระบบนั้นสามารถทำงานได้ดีมากในระยะสั้น มันไม่ได้ผลดีนัก หากคุณรักษามันไว้ตลอดเวลา เพราะถ้าคุณกำลังระดมพลังงานทั้งหมด เพื่อภัยคุกคามบางอย่างในโลกภายนอกของคุณ ไม่มีพลังงานในโลกภายในของคุณ สำหรับการเติบโตและการซ่อมแซม ไม่มีพลังงานสำหรับการสร้างในระยะยาว และพลังงานออกจากสมองและออกจากหัวใจ และมันเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางด้านล่างเหล่านี้ เพราะตอนนี้คุณกำลังแตะทรัพยากรของร่างกาย เพราะมีเหตุฉุกเฉิน แต่ไม่ว่าเหตุฉุกเฉินจะเป็นจริงหรือจินตนาการว่าความโกรธของคุณถูกต้องหรือมีเหตุผลหรือไม่ ที่คุณต้องการแตะพลังงานของร่างกายมากที่จะรักษาด้วยการทำสิ่งนี้ และระบบอิมมูนบอกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของระบบประสาทอื่นๆจริงๆ เรากำลังหยุด เราต้องการเข้าสู่ความผ่อนคลาย เราต้องกลับสู่สมดุลอีกครั้ง และเมื่อเราทำเช่นนั้น เราจะเผาผลาญ และเราจะดูดซึม เราจะสืบพันธุ์ เราจะขับถ่ายอย่างถูกต้อง ดังนั้นคุณต้องการมีการต่อสู้แบบนี้ ระหว่างคันเร่งกับเบรก และระบบภูมิคุ้มกันจะบอกว่า เฮ้ ฟัง ถ้ามีสิ่งแปลกปลอม ถ้ามีไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา ฟังว่าไม่มีพลังงานมากพอที่จะจัดการกับพวกมัน เพราะเรากำลังต่อสู้กับสงครามนี้ ที่นั่นไม่มีความมั่นคงในนั้น ดังนั้น พวกมันจึงปิดตัวรับบางตัวในระบบภูมิคุ้มกัน พวกเขาปิดการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาว ที่เป็นเกราะป้องกันภายในเหล่านั้น เซลล์เม็ดเลือดของคุณจะต้องใช้พลังงานจำนวนมากในการต่อสู้กับไวรัส แบคทีเรีย แต่ถ้าไม่มีพลังงาน เฮ้ย ฟังนะ มันต้องใช้พลังงาน เพื่อทำให้อุณหภูมิของร่างกายสูงขึ้น คุณคิดว่ามาจากส่วนไหนของแขนงนั้น เรียกว่าระบบประสาทซิมพาเทติก คันเร่ง เป็นส่วนหนึ่งของมัน ระบบประสาทพาราซิมพาเทติก คือคลัตช์ เป็นส่วนหนึ่งของระบบประสาทอัตโนมัติ นั่นคือการตรวจสอบและปรับสมดุล แต่เพื่อให้คุณอยู่ในสภาวะฉุกเฉินเป็นเวลานาน และตอนนี้คุณได้สัมผัสกับแอนติเจนหรือสารภายนอกบางชนิด และไม่มีพลังงานที่จะจัดการกับมัน จากนั้นคุณตกเป็นเหยื่อของสภาพแวดล้อมของคุณ เพราะทุกครั้งที่คุณตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมของคุณ และคุณพูดว่าบุคคลนั้นที่สถานการณ์กำลังควบคุม วิธีที่ฉันรู้สึกในแบบที่ฉันคิด หากมีบางสิ่งอยู่ภายนอกตัวคุณควบคุมความรู้สึกและความคิดของคุณ สิ่งนั้นจะทำให้คุณตกเป็นเหยื่อของสภาพแวดล้อม ใช่ ดังนั้น คุณจะตกเป็นเหยื่อมากขึ้นหรือมากกว่านั้น คุณอาจตกเป็นเหยื่อของสิ่งอื่นในสภาพแวดล้อมของคุณ ผู้คนไม่เข้าใจสิ่งนี้อย่างมีสติ เพราะมันเป็นโปรแกรมโดยจิตใต้สำนึก ถ้าตอนนี้คุณเริ่มสร้างความแข็งแกร่งให้กับสภาพแวดล้อมภายในของคุณ คือ นี่คืองานของเราเข้ามาช่วย เพราะเรามีงานวิจัยที่แสดงให้เห็นว่าเมื่อคุณให้ความสนใจที่นี่ ในหัวใจของคุณ ศูนย์กลางนี้ ตรงนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของความเป็นพระเจ้าของตัวเราเอง นี่คือศูนย์กลางของความเป็นหนึ่งเดียวกัน ความสมบูรณ์ของเรา นี่คือที่ที่เราเริ่มรู้สึก ความรัก ความกตัญญู ความเมตตา ความห่วงใย อิสระ ความปิติ ความชื่นชมยินดี ทั้งหมดนี้เป็นอารมณ์ความรู้สึกจากใจจริง งานวิจัยของเราแสดงให้เห็นว่า เมื่อคุณเริ่มสอนผู้คนถึงวิธีการที่จะเปิดศูนย์แห่งหัวใจนี้ และคุณสอนสูตรวิธีปฏิบัติแก่พวกเขา ว่าถ้าพวกเขาทำอย่างนั้นเป็นเวลาสี่วัน ที่พวกเขาจะเริ่มสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแกร่งขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวให้ฉันบอกคุณว่าทำไม เพราะตรงกลางคือหัวใจของคุณ แต่ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามีต่อมอื่นในนั้นเรียกว่าต่อมไทมัส และต่อมไทมัสมีหน้าที่สองอย่าง ต่อมไทมัสเป็นอวัยวะในร่างกายที่ทำหน้าที่เป็นทั้งเนื้อเยื่อน้ำเหลืองและต่อมไร้ท่อ โดยตั้งอยู่บริเวณต่อ หน้าต่อหัวใจและเส้นเลือดแดงใหญ่ หลังต่อกระดูกหน้าอก ตัวต่อมมีลักษณะรูปร่างคล้ายผีเสื้อ มีหน้าที่หลักในการทำให้เม็ดเลือดขาวชนิดทีเซลล์เติบโตอย่างสมบูรณ์ และผลิตฮอร์โมนไทโมซิน เพื่อกระตุ้นการผลิตเม็ดเลือดขาวชนิดทีเซลล์เช่นกัน ในภาวะปกติต่อมไทมัสจะเจริญเติบโตและขยายขนาด จนถึงช่วงวัยรุ่นและจะค่อยๆฝ่อลง จนเป็นเพียงเนื้อเยื่อไขมัน และเมื่อเข้าสู่ช่วงผู้ใหญ่ ดังนั้นเมื่อคุณอยู่กับความเครียดและหัวใจของคุณเต้นแรง และทำให้หลอดเลือดแดงในหัวใจหดตัว และศูนย์นี้จะปิดการ ปิดจากการไหลเวียนของเลือด จึงไม่มีพลังงานในหัวใจ ดังนั้นคุณจึงสอนคนคนหนึ่งว่าจะเริ่มเปิดศูนย์และเริ่มรู้สึกอารมณ์สูงผ่านหัวใจของพวกเขาได้อย่างไร และคุณสอนวิธีเปลี่ยนหรือเปลี่ยนจากระบบประสาทซิมพาเทติกไปเป็นระบบประสาทพาราซิมพาเทติกทันทีทันใด ต่อมไทมัสนี้ซึ่งปกติจะหดตัวตามอายุตั้งแต่ช่วงวัยแรกรุ่น ซึ่งเป็นน้ำพุแห่งความเยาว์วัย ศูนย์นี้เปิดทำงานและตอนนี้มันบอกว่ามนุษย์รู้สึกดี และเป็นเวลาที่เราจะกลับเข้าสู่สมดุลและทำให้โลกภายในของเราแข็งแกร่งขึ้น ทันใดนั้นต่อมไทมัสนี้ก็เริ่มสร้างไทมัสซิน ซึ่งเป็นตัวสำคัญที่จะเริ่มสร้าง ทีเซลล์ และ ทีเซลล์มีตัวรับเล็กๆ เรียกว่าตัวรับ ทีเซลล์ และเมื่อตัวรับ ทีเซลล์เหล่านี้ถูกเซลล์ที่แข็งแรงและแข็งแรงสร้างโปรตีนและสร้างสิ่งที่เรียกว่าแอนติบอดีหรืออิมมูโนโกลบูลิน ภูมิคุ้มกันและโปรตีนรูปตัว วาย เล็กๆ เหล่านี้จะบล็อกตัวรับที่มาจากไวรัส ที่พยายามโจมตีเซลล์เม็ดเลือดขาว พวกมันมีเกราะกำบัง และตอนนี้พวกมันคือภูมิคุ้มกันต่อไวรัสและการโจมตีด้วยตัวรับ มันสามารถเริ่มฉีดด้วยอิมมูโนโกลบูลินปฐมภูมิเหล่านี้ และเริ่มทำให้ไวรัสไม่รอด ว้าว เซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวจะตัดผ่านเซลล์เม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่ง และส่งต่อความทรงจำไปยังมัน มันจึงรู้ดีว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น ทันใดนั้นคุณกำลังสร้างอิมมูโนโกลบูลินเหล่านี้ และตอนนี้โลกภายในจะสามารถต่อสู้กับทุกสิ่งได้ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมวิดีโอนี้ เราหวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์และสนุกกับมัน และหากคุณต้องการเรียนรู้วิธีปลดปล่อยพลังแห่งจิตใจของคุณให้มากขึ้น คุณสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เพื่อความรู้ที่เพิ่มมากขึ้น ขอบคุณและสวัสดีค่ะ